อุ้ยอุ้ยกระตุกนิดหน่อย อ้าวไปไหนแล้วเนี่ย โอ เค
In the bag
ไปทางไหนแล้ววะ <laughs> ไปทางไหนแล้ว
เห็นชื่อกู
ไหนชื่อมึงอ๋อเห็นแล้วพิเซล วิ่งไม่ได้เหรอ หรือไงหรือมันให้กูวิ่ง
มีอะไรมีนะ
จะไปไหนเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
อะไร ผิดทางเหรอ
เดินไปดิ ไอ้ถูกแล้วถูกแล้วมึงเดินไปเลยเดินตรงมาเลย
คือกูไม่มีกระสุนแหละถ้ากูเจออะไรอ่ะให้กูทำยังไง
เอ้ยกูช่วยไงเดินตรงมาเลยเต้นกับเหี้ย โอ้ยเหี้ยติดโคโรนาไวรัส
โอ้เสียงยังหลอนเลย <laughs> คนเล่าไปแล้ว
อ่า
อ๋อยังไม่ตายยังไม่โดนกัด
โคโรนาไวรัส
แต่ติดเชื้อแล้วอ่ะเนี่ย
รู้ได้ไงวะ
อ่าบอกแล้วหัดล้างมือซะบ้างเนี่ย
The fuck fuck แปลว่ากบ
<laughs> เพราะ คนเขาจะมาช่วยไหม
It's too dangerous.
คืออะไร โทรศัพท์มีใคร
She's all alone. If we don't do something. Right. If we don't keep it down, we won't have to save her.
ใครอ่ะ
ลูกมันไงบอกว่า
อ๋อ
ดอลเลอร์ไง
ดอลเลอร์
มันบอกว่าต้องไปหาลูกมัน
Time to make it the time.
ยอมพวกเราไม่มีเวลาเอ้ยมีไอ้สัตว์ต้องไปต้องไปโลกก่อน
มี เวลาเยอะด้วยแต่กูไม่มีกระสุนเลยอ่ะ
กูมีตั้งร้อยกว่านัดแต่
<laughs> ไม่แบ่งเหรอ
เอ้ยเนี่ยลองเลื่อนลองเลื่อนเมาส์ดิเห็นปะมี sniper ด้วยมีมีดได้อะ
อ่า เอ้าก็ก็มีปืนก็มีกระสุนอ๋อกระสุนมันอยู่ในแม็กเว้ย
นี่ นี่นี่นี่
กระสุนมัน
เอ้ยมัน drop ให้เพื่อนอะไรวะ
magazine magazine เออมันอยู่ใน magazine มีอะไรวะเนี่ยอันนี้คือ
เอ้ยเนี่ยกู drop
เอ็ม เจ็ดเก้า
ให้กู drop ให้มึงได้นะเอาป่ะเอาป่ะว่าป่ะ
ป่ะ เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอามาก่อนมาก่อน
ชัวร์นะ
ชัวร์
เดี๋ยวจะใช้ได้ปืนพก
กูไม่จำเป็นต้องยิงหรอกยิงไม่แม่นมึงอะต้องยิง
Stay sharp มึงเล็งมึงเล็งปืนเป็นเลเซอร์ยังวะ
เป็นแล้ว
เป็นนะไม่หรอสีอะไรวะ ไหนเล็งดิ
สีน้ำเงิน
กูไม่เห็นเลเซอร์
มันไม่เห็นอยู่แล้ว
มันเป็นสีม่วงพอได้
กูก็ไม่เห็นของมึงเหมือนกัน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยนั่นวิ่งไปไหนแล้ววะ
ทางนี้ทางนี้ ทางนู้นทางนู้น
เดี๋ยวทางนี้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 
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไปกันเลยเดินทางนี้ป่ะ เออ วิ่งมั่วมึงอะ
มึงมันจะรอดไหมวะ
<laughs> อะไรวะ
อ๋อ
หนีเกือบโดนทับ <laughs> เพิ่งพูดอยู่มึงว่าจะรอดปะวะ อะไรเกาแดก
อ่ะกูจำไม่ได้แล้วเลย
I know.
Need to find her.
We will.
Wait, wait,
Just stay close.
just stay close. นี่ Thank you.
Thank you.
เออตามกูมาตามมาได้ของมา มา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 
อ้าวทำไม
ไอ้ที่เน็ตลิส
ทำไมกูไม่วิ่งวะเพื่อน ทำไมกูไม่เดินทำไมกูเดิน
กูไม่วิ่ง
ช้ามาก ติดอะไรไม่รู้ ช่างเถอะ
ติดฝีติดฝีกูก็เดินช้านะ
เนี่ยช้ามากเลยมันเป็นอะไรวะ มันเป็นแล้วแต่จุดปะ
เออไม่รู้ เออไอ้นี่ ตาย
Wonder how much time we have before these corpses are on their feet.
ไอ้เห็น first aid ตรงนี้ปะ
ไหน เนี่ย
เออ เนี่ยเอากระสุนกระสุนมันพกปะ
เอาดิ
drop ไงวะ
เออดับไง
เออ
ไม่ดับหรอกยิงไข่แตกแน่เลย <laughs>
เออ ที่จำ
ประตูอยู่ด้านล่างไม่ใช่เหรอ เราต้องไปทางอ้อมเอาอะ
drop ไม่ได้วะ drop ได้นะกูจำได้อยู่
ดับไง
นี่ไง จำไม่ได้
อ้าวซะงั้นอะ
อ๋อนี่ไงอ๋อมีแต่ทิ้งว่ามัน drop ให้เพื่อนไหม
ก็อี
เดี๋ยวทางในเก็บ
เออช่างเถอะเขาไปเก็บเอาข้างหน้าแล้วกัน
เก็บ first aid กูเก็บ first aid ไม่ได้กูไม่มียานะ
ช่องเต็มป่ะ แล้วนี่ใครเนี่ย
เก็บ
หน้าตาคุ้นๆนะถ้าถ้าผิวเข้มกว่านี้เหมือนไอตัวในภาคสองอะ
แล้วก็
ที่อยู่ในสถานีตำรวจอะ
อ๋อ
<laughs>
เอ้ยยิงได้แล้วนี่หว่า
ยิงเพื่อ กูไม่มีกระสุนกูยิงเหมือนมึงไม่ได้หรอกกู <laughs> กระสุนน้อยจัดเลยมึงจะเตะกูทำไม
เอ้ย เฮ้ยกูมีมีดกูมีมีด
เออเออเอาเข้าไป เอ็ม เจ็ดเก้า ยัดเลยใช่ เอ็ม เจ็ดเก้า มันคือปืนอะไรวะลูกซองปะ
ของคู่ลูกซองบาเรล double barrel
อ๋อ บาเรล
ใช่ double barrel
ก็น่าจะใช่นะ เออเออแต่ว่าบาเรลมีสองรู
อ๋อไอ้ที่นี่ เออเออไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่ไอ
You all right?
เก๋มากเนี่ย
I'm worried I
<laughs> อ๋อพวกเดียวกันกูนึกว่าซอมบี้เถอะ
พอมึงลองเลื่อนเมาส์เดี๋ยวมีอาวุธอะไรบ้างวะ
<laughs> มีก็มีลูกซองกับปืนพกน่ะ
มันมันแต่ละตัวอาวุธไม่เหมือนกันนะเว้ยแล้วแต่ตัว
อ๋ออยากเล่น ada มากเลย
ของมึงมี ada ไอ้เหี้ยกูให้มึงเล่น
ใช่
ada เลยมึงเถอะนะ เออที่ตรงนี้หลอนนะวะ
หลอนตรงไหนไม่แค่ทางออกเอง
ไอ้เนี่ยตอนนี้ก็เดินเดินช้า
เดินช้าอ๋อมันเป็นจุดๆใช่ไหมที่เดินช้าเนี่ย
Where to work.
อันนี้ลิฟต์
It's locked, but I work there.
I've got the keys.
ว่า
You can take my car.
เช็คหมายความต้องรีบหารถ
บอกว่ากูมี
Let's find Liz and get
บอกว่ามันมีกุญแจอยู่ถ้าเกิดหาลูกมันเจอแล้วเราก็ไปตรงลิฟต์นี้กัน
Liz?
ลิ
Is that you?
Is is that you?
แปลด้วยแปลด้วย
นี่ไอ้เหี้ยไม่ให้ไม่ช่วยเขาเลยอ่ามึงเดินนำเลยนำเดินนำเดินนำมานานแล้ว
<laughs>
มึงต้องตีมึงต้องตีมึงไปมึงไปมึงไปไปดิว
ไอ้กู ใจเย็น
ไปดิว
ทำไมมึงเป็นคนยื้อปะ
เอ๊ะอุ้ย เอ๊ะเดินนะไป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 เดินเอาเดินถอยหลังไปเดี๋ยว
พี่
นี่มึงเดินไปดิว
เตะยังไงวะ
ฮะ
เตะยังไงวะ
คลิกซ้ายไง ไม่ต้องเล็งไม่ต้องเล็ง
คลิกซ้าย อ๋อ อ๋อเออกู
นี่
ฟาดฟาดจะไฟเหรอ
อ๋อ อ๋อ เปิดประตูดิ
จะไฟเหรอ
โอ้ยล้มเลยสัตว์ ตีนหนักจังวะ
ตีนละเตะทีไม่คว่ำเลย โอ้กูว่าไม่ต้องเล่นแล้วบ้าง
เตะ
Resident Evil เนี่ยมา Street Fighter กูดีกว่ามา
ไฟกูดีกว่า นี่เปิดเปิดอย่างหนังไอ้ที่ไม่มีใครเนี่ยมามันเดินนำไปดิ อ่าเดินติดติดไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์
มันกดเปลี่ยน
นี่
โอ้ยใครวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงลูกมันเออเฮ้ยลงไปนอน
อ๋อเนี่ยลูกมัน
เออ
ว่าไงไอ้หนูเป็นไงบ้าง
โดนแดกอะไรเหี้ยกูดูก็รู้อยู่แล้ว
<laughs> เอ้ยวุฒมันมันสลับด้านอันนี้ยังไงนะ สลับด้านซ้ายขวามุมมองอ่ะ
สลับ สลับมือ
เออ
กดแคป แคปไง
อ๋อ
ตัวมึงถือเป็นใหญ่เป็นเล็กอะเห็นปะ
โอเคโอเคได้ละ
ถ้ามึงสลับของกูสลับขวา
อ๋อแล้วเราไม่ต้องไปตรงนี้แล้วเหรอ
มึงขวา ฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ต้องกลับไปต้องกลับไป
เมา มันลูกไง ไอ้เหี้ยโดนแดกแล้วเลือดขนาดเนี้ย
<laughs> อ่ะ
มึงเปล่า
กูเออเดินกระเพกก็น่าจะใช่นะแต่ไม่มีทำอีกตัวนะ
เมื่อกี้มึงเอา skill เตะเมื่อกี้ไปเตะแม่งดิไม่พอใจไม่พอใจ
เดินช้าเดินช้า เดินช้าเดินช้า
ไม่พอใจไม่พอใจ
เออ อยากโดนเหรอ
อ๋อ ไอ้เหี้ยมึงเตะความตลอดเลยสัตว์
<laughs> ตีนหนักตีนหนัก
เนี่ย
อะไรอะไร จะไปเหรอ
ไม่ทำเหี้ยเลย
นี่ทิ้งระยะด้วยทิ้งระยะในการเข้าใกล้เด็ดสี อ่า
เมื่อกี้มัน เฮ้ยกูมีปืนกลเหรอวะเฮ้ยกูมีสกูยังไม่ใช้เดี๋ยวกู
ไอ้มันมันอัดมันอัดได้นานขนาดไหนวะ
ได้ตลอดเป็นชั่วโมง
โอ้แล้วลงคลิปแม่ง
อ๋อไอ้เหี้ยนี่ช้าไอ้สัตว์ช้าเหรอ
มึงจะทำเขามึงจะทำเขาไปทำเขาไปทำเขา
ช้าเหรอ อ๋อมันจะ เออไอ้เหี้ยล้มตลอด
อยากคว่ำเหรออยาก
นี่หนักที่หายเลย
อยากคว่ำเหรอ
Let's get this out of our way.
เออไอ้ที่นี่ตีมดักโคตรอ่ะเออ
<laughs> อ่ะอ๋อ
ยกหัวที่ตำรวจ
ไม่ยกให้เขาเขาเลยไปไม่ได้ เพราะมึงคนเดียวเลยเนี่ย เฮ้ยมัวแต่เตะกูนั่นแหละ
เนี่ย มึ
<laughs> เออ
งเตะคอม
เออไปได้แล้ว
เกมเหี้ยเกมเกมเหี้ยนี่มันนะเว้ยเกมไม่สู้เหี้ยอะไรสู้
นี่แค่หันหลังมันก็ตี เออโคตรมันเลยยังไม่ได้ทำอะไรก็ตีกันตายแล้ว อะไรอ่ะ อาซีน
ตีมาตี อุ้ยเหี้ยมืดซะด้วยไอ้สัตว์
มันต้องเจออะไรแน่ๆเลย
กูโดนกูว่าเชื่อแบบเรา เราโดนแดกในลิฟต์แน่เลยอ่ะเปิดไฟแล้วนี่หว่า นี่ติ้ง
นี่
ในไออย่างกับ specialist
<laughs> อ่า
อุ้ยโคโรนาไวรัสไอ้สัตว์
ติดเชื้อ ไม่รู้จักป้องกันใส่หน้ากากไง
<laughs> พวก เออมันจะไปขายของไงเหี้ยไม่ยอมใส่หน้ากาก
<laughs>
คนจีนนะยี่สิบบาทรู้จักปะ
เออ คนจีน นี่ไงอาการคนกินค้างคาว
เชียครับ เหี้ย
<laughs> เออ
เออตายแล้วอ่ะ
ของกินดีๆไม่กินชอบกินค้างคาวงูเหลือมเลย
เอาคนตายที่ดีกว่าร้อนเลยเลย
<laughs> นี่มึงร้องไห้เหรอเนี่ย
อ๋อเฮ้ยอากาศโคโรนาไวรัสไอ้เหี้ย
อ่าอ่าอ่า เอ้ยเอ้ยอาการของหน้าไวรัสมันไอเราต้องปิดปากแล้วเนี่ย ซื้อแมสนะต้องมีแมสด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวตาย
มาแล้วเจียงไฟดับ เสียงเหี้ยอะไรวะใครโซยก๋วยเตี๋ยว
เสียง
ไอ้ไอ้ไม่โซยก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ไข่แดงข้าว
ไอ้ ไอ้แดกของเขาอุ้ยเหี้ย
โอ้ภาพสวย
ไอ้แดกของเขา
เนี่ยแดงข้าวไม่แปรงฟันเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ my god เออโดนตีนกูแน่เจ็บช่วยกูด้วย
ให้กูทำไง
เจ็บช่วยกูด้วยเออ เตะแม่งดิเตะแม่งเตะแม่งเตะแม่ง
เตะไม่ได้ไม่ใช่ตีนกู
เออเฮือตบกู
เออกูโดนแล้ว
เอาโดนมึงโดนมึงโดน เออเออ
เออเออ เออเกือบตายเกือบตายเออ
เออยิงแม่งเจ็บ เจ็บตรง
นี่ช็อตแตกไอ้ช็อตแตก
ไอ้ ไอ้นี่ไอ้นี่เออเออกูโดนแล้ว เออ
<laughs>
เออกูโดนแล้ว
เออ
They don't hesitate.
เออเตรียมเตรียมพร้อมนะเว้ย ยิงปืนอะไรกูว่าไม่ต้องมาแน่นอน
อ้าวแล้วไอ้ลุงนั้นไปไหนนะโดนกินไปแล้วเหรอ
โดนโดนแดกไอ้เหี้ย
อ้าว
เออเสียงไอ้เสียงนอกมึงได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
ไอ้เหี้ยเตรียมพร้อมเตรียมปืนได้พร้อมเตรียมปืนได้พร้อม อุ้ยเหี้ย
โอ้เช
นี่นะมึงตีนะ มึง
เออเดี๋ยวมึงมึงเตะกู
ตีนะมึง มึง ไอ้ไอ้
<laughs> มึงเตะกูมึงเตะกู
ไปแล้ว
โอ้โหนึกว่าเลฟเดตอะไรเนี่ย
อ้าวเหี้ยนี่อ้าวชิบหายเสียงดัง
อ่าเวรละ
อย่า ไอ้เหี้ยสะดุด
นี่เออ เออเออ นี่โคตรโหด
ไอ้เอา
เราต้องไปไหนเนี่ย
มึงลองยิงหัวมึงลองยิงหัวนัดหนึ่งแล้วกดคลิกซ้ายเลย
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่ปะ มันจะเอาสะดุดสะดุดไอ้สัตว์เฮ้ยไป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  เหี้ยอะไรวะ
โอ้โหโคตรเยอะเลย ที่นี่ที่ไหนวะ
ไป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 
ใช่ใช่ของภาคสองปะใช่ปะ
กูยังไม่รู้เลย ไม่ใช่เออเมืองเดียวกันเมืองเดียวกันว่าเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แรคคูนซิตี้
พื้นที่นั้นโดนถล่มไปแล้วอันนี้เมืองใหม่อเมริกาไม่รู้
อ๋อ อ้าวทำไมไอ้ตรงเมื่อกี้มันเหมือนกันมากเลยนะเว้ย
อันนี้เราอยู่บ้านอยู่แมนชั่นนั่นนี่ไงที่ทำงานของนายกอะ
อ๋อ
เฮลนี่ไงเฮลเฮลเฮล
เฮล เฮล
เฮลเอ้ยเออที่ข้างหลังใครมาวะ
เฮล เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเพื่อนแม่งมาไอ้
โอ้
เออ ไอ้แต่ตัวเลย เอาชิบหาย
โอ้โคโรนาไวรัส
เดี๋ยว
โควิดสิบเก้า
โคโรนาไวรัส กูจะยืนดูคนโดนแดกกันนะ
เออมอเตอร์ชูชูป้ายถ้าวิ่งหนีก็รอดไปแล้ว
กูต้องมาช่วยเอามันสายไปแล้ว leon มันจะช่วยทุกคนเลยไง เอามันจะช่วยทุกคนเลยแล้วไง พระเอกต้องช่วยทุกคนนะเออโดนแดกเลยครับ
You're right.
เออก็ได้วะ
Let's get the hell out.
ไปกันดีกว่า
อืมไปกินดีกว่า
ไปกันดีกว่ามึงไม่ใช่สกันมาเมื่อกี้ไอ้สัตว์ ที่จะตีนนะติ๊กว่าตีนนี่อาวุธโหดเลยนะอย่างงี้
<laughs> เตะคว่ำหมดอะ
ไม่แต่มึงสู้บอสได้ตีนไม่ได้นะเว้ย เตะมึงความ
เฮ้ยสู้บอสก็อะไรวะใช้ skill มีดเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เออเอ้
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ย